ญหาเรื่องอำนาจฟ้องเป็นปัญหาเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยแต่ถ้าเป็นปัญหาเรื่องขาดอายุความแม้มันจะเป็นปัญหาข้อกฎหมายแต่มันไม่ใช่ปัญหาที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยโอเคนะแปลว่ามันยกไม่ได้นะตามสองสองห้าวรรคสองเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยทีนี้ต่อมา การอุทธรณ์คำสั่งที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาของคดีแปลว่าอะไรเช่นการอุทธรณ์คำสั่งต่างๆคำสั่งระหว่างพิจารณาแบบนี้ต้องอยู่ในบังคับสองสองสี่ด้วยเมื่อกี้เรารู้ไปแล้วว่าการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณามันต้องอยู่ภายใต้บังคับสองสองเก้าด้วยโอเคนะและอันนี้อีกก็ต้องอยู่ภายใต้บังคับสองสองสี่ด้วยแปลว่าอะไรแม้ว่าจะเป็นการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาแต่เราต้องไปดูทุนทรัพย์ในคดีหลักด้วยว่ามันเกินหรือไม่เกิน ห้าหมื่น บาทถ้าเกินก็ไม่ต้องห้ามซัดต่อได้ฉลุยเลยแต่ถ้าไม่เกินก็ต้องห้ามอุทธรณ์ท่านดูฎีกาปีสี่ห้ามีสามดาวเลยนะจริงๆฎีกาเนี้ยเคยออกมาแล้วในเนสมัยที่ห้าสิบหกแต่มันเกินสิบปีแล้วแล้วท่านอาจารย์ทั้งภาคปกติและภาคค่ำพูดย้ำฎีกานี้พร้อมๆกันดิก็เลยมองว่าน่าจะเอากลับมาได้อีกแต่ไม่เป็นไรถ้าไม่ใช่เลขนี้มันมีเลขอื่นอีกหลายเลขเลยซึ่งมันเป็นหลักเดียวกันโอเคนะคะหลักมันคือว่าอะไรการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาก็อยู่ภายใต้บังคับมาตราสองสองสี่ด้วยก็คือต้องดูทุนทรัพย์ในคดีหลักด้วยนี่มันเป็นแบบนี้การอุทธรณ์ข้อเท็จจริงการอุทธรณ์ในข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคำสั่งระหว่างพิจารณาต้องพิจารณาจากคดีเดิมเป็นสำคัญเห็นไหมเมื่อทุนทรัพย์ที่พิพาทในชั้นอุทธรณ์ในคดีหลักเนี่ยคดีเดิมเนี่ยมันไม่เกิน ห้าหมื่น บาทก็ย่อมต้องห้ามอุทธรณ์ในข้อเท็จจริงดังนั้นการที่จำเลยอุทธรณ์ว่าคำสั่งศาลชั้นต้นที่ไม่อนุญาตให้งดงดพิจารณาคดีชั่วคราวและให้งดสืบพยานจำเลยท่านเห็นไหมมันเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาจำเลยอุทธรณ์แปลว่าอะไรแปลว่าโต้แย้งดุลพินิจในการดำเนินคดีของศาลต้นก็ศาลชั้นต้นใช้ดุลพินิจในการดำเนินกระบวนพิจารณาสั่งให้อะไรสั่งให้ไม่ ขออภัยสั่งให้ไม่อนุญาตให้งดการพิจารณาแบบนี้นั่นแหละมันคือการโต้แย้งข้อเท็จจริงหรือว่าโต้แย้งดุลพินิจของศาลในการดำเนินกระบวนพิจารณาซึ่งเป็นการอุทธรณ์ในข้อเท็จจริงดังนั้นเมื่อทุนทรัพย์ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทก็ต้องห้ามอุทธรณ์ตามสองสองสี่วรรคหนึ่งแม้จะเป็นการอุทธรณ์แค่คำสั่งระหว่างพิจารณาก็ตามเรา